ผ้าพันแผลไว้
ไอ้เหี้ยนี่มึงมักง่ายเนาะ คำตอบมักง่ายมาก
ก็
เออ
บอกให้พอเพียงไง
เหรอครับเอามีอะไรถาม
เออ
เออแล้วท่านทำไมชอบทะเลาะกับนักข่าวฮะทำไมต้องออกกฎหมายมาคุมสื่อด้วยครับ
อ๋อนี่นักข่าวไม่ได้ทะเลาะหรอกนะ
ทำไมฮะท่านเสียงดังกับนักข่าวตลอดเลยครับ
ผมอบรมให้นักข่าวพูดไม่รู้เรื่องจริงๆแล้ว
รู้เรื่องครับเวลาท่านถามเนี่ยปุ๊บ
นักข่าวนี่เป็นคนที่ถามจุกจิกจุกจิกจูจี้จุกจิกกวนใจมาก
ก็รู้แล้วครับท่านก็ตอบมาตรงๆสิครับ
เออ แล้วพอเวลาผมตอบไปเนี่ยเขาเขียนไปอย่างตอบไปอย่างเขียนไปอย่างหนึ่งนะ
ก็เขียนตามที่ท่านตอบเลยครับเพราะท่านวุ่นวายเหลือเกินครับชอบทะเลาะกับนักข่าว
มันน่ารำคาญจริง โอ้อยู่ช่องไหนวะ
ยาว
ก็ทุ่มในโพเดียมเลยเนี่ย
มึงก็ถามไม่รู้เรื่องเออท่านครับแล้วตอนนี้ภาคใต้เป็นยังไงบ้างครับ
ภาคใต้ตอนนี้ปกติทุกอย่าง
ปกติที่ไหนครับระเบิดกันทุกวัน
นั่นแหละปกติ
เอาแล้วถ้าเกิดไม่ระเบิด
อันนั้นเป็นปกติ
เอาแล้วทำไมเดี๋ยวนี้โจรใต้มันถึงไม่เผาโรงเรียนครับ
โรงเรียนมันสร้างมาทันเผาไง
เอาแล้วท่านพอจะทราบไหมครับว่าใครเป็นคนเผา
รู้แล้ว
ใครครับ
น้ำพริกไง
น้ำพริกยังไงครับ
น้ำพริกเผา
เอาเราเรารู้ว่าน้ำพริกเผาเราก็เอาตำรวจไปจับสิครับ
จับไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
มันลงเรือ
เอาน้ำพริกลงเรือเราก็ตำรวจน้ำตามไปจับสิครับ
จับไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
พันท้ายนรสิงห์คาท้ายอยู่
โอ้โหกูจะคุยกับแกรู้เรื่องไหมวันเนี้ย
ท่านเป็นคนสนุกสนานท่านเป็นคนตลก
อ่ามันตลกตลก
อ่า
เดี๋ยวท่านครับร้องเพลงให้ฟังสักเพลงได้ไหมร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่มีอะไรตลก นะจริงๆแล้วใจดีผมใจดี
เหรอ
อืม
อ่า
ทะเบียนคนจนนะอย่าลืม
เท่าไหร่นะ
ไปจดด้วย
ลงทะเบียนคนจนวันนี้นี่วันนี้วันนี้หรือเมื่อวาน
อ่าไปไปจดไว้นะทะเบียนคนจนใครมีญาติพี่น้องก็บอกด้วยนะไปไปจดไว้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะเออ
เท่าไหร่
อ๋อต้องไปลงทะเบียนคนจน
ต้องลงทะเบียน
แล้วท่านไปลงยังครับ
นะกูลงไว้แล้ว กูลงแต่ก่อนมึงอีก เพราะกูช็อตเหมือนกัน
เออแล้วเกี่ยวกับยาเสพติดล่ะครับแล้วเกี่ยวยาเสพติดท่านแก้กฎหมายยังไงดีครับ
จะแก้นี่เกี่ยวกับข้อแรกเลยคือใบกระท่อมเลยผมจะแก้
ทำไมต้องแก้ใบกระท่อมฮะ
ให้มันถูกกฎหมายให้ได้
เพราะอะไรครับ
นะ เพราะกูกินอยู่ พูดเล่น เดี๋ยว นี่มึงพากูมามอบตัวหรือมึงเล่นตลกวะเนี่ย
ไอ้เชี่ยจัดมึงก็ไปถามเซาซีไอ้เชี่ยเนี่ยเออ
ไอ้เหี้ยถามอะไรก็ไม่รู้
ร้องเพลงดีกว่าท่านร้องเพลงดีกว่า
อ่าได้
ร้องเพลง
ไพฑูรย์อยู่ไหนไพฑูรย์
เอ้ย ลองไพฑูรย์
ฮะ
ลองไพฑูรย์
อ๋อเราไพฑูรย์
ครับผม
โอ้คนนี้ก็ทำงานดีนะครับก็ขอให้ทำงานดีต่อไปนะ เป็นที่รับใช้ประชาชน เอ๊ะแป้นไปไหนเงียบจังเลยกลับไปยังวะ เงียบจังเลยจะเลิกแล้วเนี่ย
จะไปไหนท่านจะรีบไปไหน
ฮะ
รีบไปไหน
โอ้มีงานต่อดูละครไง
ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงดีกว่า
อ่าได้
ร้องเพลงร้องเพลง
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกห้าปี
โอ้ย พอแล้วพอได้แล้วแล้ว
นะ พอ
แล้วตกลงคดีว่าพระธรรมกายนี่ไปถึงไหนแล้วท่าน
วัดธรรมกายนี่ต้องแยกแยะให้ออก
ยังไง
ระหว่างศรัทธากับงมงาย
ต้องแยกแยะให้ออกด้วยเหรอ
ใช่
ศรัทธานี่มันยังไง
ศรัทธานี่หินเหล็กไฟ
แล้วงมงายอ่ะ
งมงายบอดี้สแลม นะแยกแยะให้ออกนะ จะเลิกแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย